สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทำการไต่เอ่อแข่งชิงแชมป์โลกกันนะว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปแข่งชิงแชมป์โลกนี่จะเป็นกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวก่อนจะไปแข่งเพราะว่าเนี่ยมันวันสุดท้ายแล้วมีเวลาสี่ชั่วโมงตอนเนี้ยที่อัดอยู่คือหนึ่งทุ่มกว่าๆนะแต่ว่าอ่าผมขี้เกียจ ปกติแล้วผมไม่ได้นอนถึงเที่ยงคืนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไต่ตอนนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าสิ้นสุดกิจกรรมได้ที่ไหนก็ช่างมันนะไม่เป็นไรโอเคก่อนที่จะไปชมการไต่เดี๋ยวเรามาทำการ พูดคร่าวๆเกี่ยวกับตัวละคร Royal Pass ที่ สิบสอง อย่าง โทชิโร่ดูนะว่ามันจะมี skill อะไร work หรือเปล่านะเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้อ่านเช่นกันนะอาจจะเคยทำอ่านไปคร่าวๆแล้วคลิปนึงเมื่อนานมาแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูใหม่แล้วกัน แล้วก็ดูแบบปลุกตื่นด้วยว่ามันจะ work หรือเปล่ามา skill แรกสร้างความเสียหายเดี่ยวอ่าสโนว์บอร์ดหมุนสโนว์บอร์ดหมุนวนสร้างความเสียหายเดี่ยวฟื้นฟู fury เพิ่มเติมหนึ่งร้อยแต้มให้กับตัวเองและ unit ฝ่ายตนที่นอกเหนือจากอ่านอกเหนือจากตัวเองที่แข็งสูงที่สุดอ๋อก็คือตีโจมตีเสร็จปุ๊บฟื้นฟู fury ฟื้นฟู fury ให้ตัวเองเพิ่มเติมหนึ่งร้อยแต้มแล้วก็ตัวละครที่พลังโจมตีเยอะที่สุดอีกหนึ่งร้อยแต้มประมาณนี้ต่อไป ulti ขออ่านแบบปลุกตื่นเหมือนเดิมอ่าปลุกตื่นเคล็ดลับเล่นสโนว์บอร์ดสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดลดอัตราคีของแถวหลังคู่ต่อสู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แถวหลังคู่ต่อสู้ติดแช่แข็งต่อเนื่องหนึ่งรอบ อ่า Fury Attack ครั้งนี้จะแช่แข็งศัตรูอย่างน้อยหนึ่ง unit เมื่อโทชิโร่ปล่อย Fury Attack ฝ่ายศัตรูที่มี unit แช่แข็งทุกๆหนึ่งตัวจะเพิ่มอัตราลด damage ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบอ๋อยิ่งถ้าสมมติติดสามตัวก็ อ่ะยิ่งยิ่งติดแช่แข็งเยอะๆทีมเราก็จะยิ่งถึกขึ้นประมาณนี้โอเค สามดาวจะเป็นเพิ่ม Attack ต่อไป Passive เอ่อสโนว์บอร์ดเพลิดเพลิน โทชิโร่เล่นสุเล่นเล่นสกีเออเพิ่มอัตราลด damage ให้กับตัวเองเลเวลศูนย์อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปหรือใช้ skill ย่อยตัวเองจะได้รับทะลวงขีดจำกัดหนึ่งชั้นซ้อนทับได้สูงสุดห้าชั้นไม่สามารถลบล้างแล้วก็อยู่จนจบการต่อสู้อ่าสถานะนี้ก็คือทุกชั้นจะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มซ้อนทับได้ห้าชั้นก็เท่ากับว่าเพิ่ม เอช พี ได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อถึงสามชั้น ทุกครั้งที่โทชิโร่ถูก critical จะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไป นอกเหนือจากนี้ เอช พี ต่ำสุดหลังทะลวงจำกัดครบห้าชั้นฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่าย ก็ เฉยๆนะเอาจริงๆเฉยๆก็ ไม่ อ่ะง่ายๆเลยคือไม่ work อ่ะตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเติมได้ตู้เนี้ยไม่จำเป็นอ่า Royal Pass เนี้ยไม่จำเป็นต้องเติมได้เก็บครบก็คือพอละแต่ว่าสำหรับตัวผมก็คือเราก็จัดมาอยู่แล้วนะเพราะว่าทุก season pass เราก็จัดมาทุกอันอยู่แล้วเพื่อเก็บสะสมของนะก็ อ่าเอาตัวมันห้าดาวปลุกตื่นด้วยแล้วก็ของจิปาถะเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นกรอบใหม่นะนี่นี่จะเป็นกรอบนี้ ใช่ไหมมันคือกรอบนี้เนี่ยเนาะของผมที่เอามาเนี่ย เออเดี๋ยวนะ น่าจะใช่แหละน่าจะกรอบนี้แหละนะเออนั่นแหละประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการไต่นี้กันต่อ เอาจริงยังไม่ได้จัดทีมแบบ ฟูๆขนาดนั้นนะก็อยู่ในช่วงขี้เกียจอยู่นะก็เอาตามมีตามเกิดแล้วกัน อืม ตัวละครที่เรายังไม่ได้ใส่ก็จะมีประมาณนี้ เอาจริงมันก็ใส่แทบจะทีมหลักแล้วอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อืม อันนี้ทีมเนี้ยกากมาก ไม่มี เราไม่มีตัวไหนจะใส่ เพิ่ม work work เลยเลยมีแค่ประมาณนี้โอเคเอาเอาเป็นประมาณนี้นะผมขี้เกียจจัดทีมนะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตีธรรมดาดูนะว่ามันจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกคู่ขนาดนั้นนะ อาจจะดูแล้วก็กดข้ามกดข้ามเดี๋ยวให้ดูสักสองสามคู่แล้วกัน เดี๋ยวชั้นไหนที่แบบดูเหมือนจะชนะแล้วหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรากดข้ามนะ อ่าตีไปก่อนอันนี้ตัวแบกหลักๆเลยจะเป็นทางด้านของซุยฟง อันนี้กะเอามาเลยก็คือแบบ turn แรกอ่ะให้ปูยามะลด fury คู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ก็ใช้ ulti ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้น turn ที่สองนะเพราะว่า speed เราค่อนข้างเยอะกว่าก็มีโอกาสได้เปิดก่อนแล้วก็ให้ตัว damage อย่างซุยฟงอย่างไรพวกเนี้ยทำ damage ไปตอน turn ที่สอง อ่ะ อันนี้เหมือนจะลด fury ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรโอเค ซัดซัดเข้าไป เดี๋ยวดูสักคนสองคนพอนะ แล้วคนสองคนแล้วก็แต่ละคนเนี่ยอาจจะให้ดูแค่แบบพอใกล้ชนะแล้วก็กดข้ามใกล้ชนะแล้วกดข้ามอะไรประมาณนี้ ใกล้ชนะหรือใกล้แพ้อะไรเออประมาณนั้นแหละโอเคมาอันไกลอันนี้หอหลักของทีมนี้จะเป็นทางด้านของหอเต่าอ่าบารากันเพิ่มอัตราบล็อกนะถ้าจำไม่ผิด โอเคมา ซัดเข้าไปอันนี้โซช่องที่สามไม่ได้ใส่นะถ้าจำไม่ผิดใส่แต่โซช่องที่สอง ปั๊บ อันนี้น่าจะชนะได้อยู่ อันนี้น่าจะชนะอยู่แหละทีมคู่ต่อสู้มันไม่ค่อยมีอะไรอะทีมนี้ไม่ค่อยน่าจะมันเท่าไหร่นะ ขอกดข้ามไปแล้วกัน อ่ะทีมได้ชนะอยู่อ่ะทีมที่สองจะเป็นทีม damage แบบ damage หลักเลยเป็นทีมทีมแทบจะทีมหลักเลย เพราะว่าอ่าสลับแค่อิโนเอะกับเนมฮาโลวีนก็คือครบละ แต่ทีมนี้คู่ต่อสู้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เพราะทีมมันก็ได้เป็นทีม ทีมที่แบบเอามาเหมือนให้เราชนะฟรีอ่ะแล้วเขาก็ไปชนะเราอีกทีมทีหลังเงี้ยเออประมาณนั้นแหละโอเคอ่ะซัดเข้าไปปั๊บปั๊บ ตีเข้าไป อ่ะ ผมว่าเนี่ยถ้าตีเนี่ยมันน่าจะนานว่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะว่าเราจะสามารถไต่ได้จนถึงอันดับหนึ่งหรือเปล่านะอันนี้ชนะสี่แพ้สามนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะว่าอันดับ top top เนี่ยเขาใช้เป็นตัวละคร อะไรกันบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเป็นประมาณนั้นดีกว่ามา สองห้าอันนี้เราเหนือกว่าโอเคมาลองดู เดี๋ยวไปดูตอนคู่สุดท้ายนะถ้าเราตีกับอันดับหนึ่งได้นะว่ามันจะชนะหรือเปล่านะเดี๋ยวคู่สุดท้ายให้ดูเต็มๆเลยแล้วกัน เกือบเต็มแล้วกันนะแต่ว่าเต็มๆก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่โอเคมาอันนี้ขอกดข้ามนะ โอเค น่าจะไปตีกันอันดับหนึ่งแล้วนะดูจากสภาพ ได้ปะโอเคได้อยู่มาพลังก็ ต้องดูความเร็วอีกทีหนึ่ง เฮ้ยความเร็วเราเยอะกว่าว่ะหกเจ็ดเฮ้ยความเร็วเยอะกว่าว่ะอ๋อเดี๋ยวนะ ผมว่าทีมนี้ เราก็มีโอกาสชนะนะแต่ว่า อันนี้น่าจะชนะแล้วผมขอโยกทีมแป๊บหนึ่ง ทีมไหนมันเป็นชิรายุกิวะอยากเอาทีมสามไปเจอต้องกดตรงนี้โอเค ทีมที่เป็นชิรายุกิจะเป็นทีมสุดท้ายทีมนี้เรายังเป็นทีม damage ยังพอมีโอกาสชนะอยู่ อ่าผมขอโยกทีมกระจอกผมไปเจอกับทีมเขาแล้วกัน กูจะเอาที่หนึ่งอ่ะโอเคทีมล่างสุดไอเซนทีมเราทีม damage ล้วนน่าจะชนะได้อยู่ แล้วก็ทีมนี้ทีมเราก็ทีม damage ก็น่าจะพอมีโอกาส น่าจะพอมีโอกาสอยู่นะแล้วก็ทีมนี้ผมว่าทีมนี้น่าเป็นทีมปล่อยไก่เรามาก เอา อันนี้อันนี้โอเค ทีมนี้มาเจอนี้อันนี้ทีมปล่อยไก่ อันนี้ทีมนี้กับทีมนี้ อ่าสองทีมนี้เนลม้า เนลม้าเอาจริงๆสองทีมนี้ผมว่าทีมบนเราน่าจะเราน่าจะพอเหนือกว่าได้แต่ทีมล่างก็ ทีมละอ่ะทีมล่างอ่ะน่าจะชนะอยู่แต่ทีมบนไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนนะแล้วก็ถ้าแพ้ทีมไหนเดี๋ยวเราถ้าทีมไหนที่เราแพ้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวละครเรามีอยู่เจ็ดทีมใช่ไหมทีมไหนที่เราแพ้เดี๋ยวเราค่อยสลับตัวแล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวขอดูอย่างนี้ก่อนถ้าเราชนะคนนี้ได้เราก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ ความเร็วเราเหนือกว่าด้วยแหละ อ่าลองดู อันนี้มันมีตัวแชนติได้ประมาณ สองสาม ตัวแล้วก็ตัดไปก่อนไม่รู้ได้ไหมโอเคจะมีงินแชนติได้ น่าจะโดนหนักอยู่นะทีมเราเนี่ย ปั๊บปั๊บ ทีมมันมีตัวฮิวไง แล้วแม่งห่อเดียวกันด้วยมั้งเนี่ย โอเคดันไก่ ปาดเข้าไป อ่ะยิ่งอยากกดข้ามมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยอยากดูว่าได้ที่หนึ่งหรือเปล่า นะ ซัดเข้าไปงิน โอ้แม่งลดหมดทุกตัวเลย เวรกรรมล่านี้ อ่าผมเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าป้าได้สื่อเรารอดก็พอมีโอกาสอยู่นะ โอเคป้าได้สื่อรอดอยู่ อืมแต่ซาเอลติดตันว่ะ อ่าลองดู อันยิงซุยฟงเนี่ยโซช่องสามผมยังไม่ได้ใส่นะเราใส่แค่สองช่องอยู่ เออ damage ห้าล้านกว่าก็ถือว่าไม่ได้เบาไม่ได้แรงนะเบาอยู่อะ อยากกดข้ามมากเลย <laughs> มันคันมืออยากกดข้ามมากเลยอยากรู้ผลนะ อยากรู้ผลมากๆอันนี้เอาจริงเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราเปิดก่อนอะแต่ว่าระดับระดับกันพลังขนาดเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าของเขาพลังเยอะกว่านะพลังรวมของเขาเยอะกว่า ระดับเนี้ยผมว่าความเร็วมันอาจจะ สูสีกันแหละมันไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่เพราะว่า ตัวละครพลังมันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีโอกาสที่จะสวนกันได้อยู่แล้ว จัดมามาเขาให้ ผมว่าทีมนี้เราแพ้ว่ะเราไม่น่าชนะหรอกทีมเนี้ยกดข้ามไปนะแพ้จริงด้วย ทีมนี้ก็น่าจะชนะนะดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะแพ้หรอก ถ้าสองตัว damage หลักอยู่ด้วยกันแล้วแพ้อีกเนี่ยก็ ยับอยู่นะ เออนี่ อันนี้ของเขาใช้เป็นทางด้านของหอนิว มันจะไม่มีเด้งเลือด อ่าเนี่ยชนะอยู่นะอันนี้ขอเอ้ย เดี๋ยวต้องดูก่อนไอ้เหี้ยมัน combo เลือดไหลนี่หว่า แม่งเลือดไหลแบบ อุนเลือดไหลแรงขึ้นอุนทำให้เลือดไหลแรงขึ้นนิว เลือดไหลสตาร์คเลือดไหลซุยฟงเลือดไหลไอชิบหายดู combo กันนะแต่ของเราเป็นหอเต่าอ่ะ แล้วก็มีเอ่อเด้งเลือดมีอะไรพวกนี้อีก ไม่น่าจะถึงกับตายหรอกมั้ง เอ้ยหรือตายวะเฮียมันแรงมากเลยเนี่ย อุ้ย เฮียอะไรเนี่ย อู้คอม เฮ้ย เฮ้ย combo มันแรงจังอะ เฮียแม่งโคตรโกง damage แบบเยอะจัดเลยผมว่า ขอกดข้ามผมว่าผมแพ้ว่ะไม่ได้ชนะหรอกนั่นไงแพ้สองโหชนะสองไอ้ชนะสองครั้งอุบาทจังวะอุ้ยเมื่อกี้ combo แม่งแรงมาก เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแก้มือใหม่เมื่อกี้ เอ่อทีมสอง combo มันแรงเกินไปว่ะเราเรา เมื่อกี้ที่ชนะจะมีทีมไอเซนใช่ไหมกับทีมล่างสุดนี่จะมีทีมไอเซนชนะ ผมว่าทีมนี้เราก็ควรจะชนะนะ นะ เอา ไอทีมนิวเนี่ยปล่อยแพ้ได้ ทีมบนสุดน่าจะชนะอยู่ ทีมนิวเนี่ยผมว่าปล่อยแพ้ปล่อยแพ้ไปได้ทีมนี้ ทีมนี้ มีเบียคุยะ ปล่อยแพ้ไป แล้วก็ทีมนี้มีมุเงสึไอสัตว์ <laughs> มันไม่น่าจะชนะเดี๋ยวนะเอ้ยแต่ปกติทีมนี้เราชนะใช่ไหมเราอย่างงี้ เอ่อมันมันเป็นหอซัน แต่ว่าของเราเป็นอันนี้ก็น่าจะพอมีลุ้นผมจำไม่ได้ว่าทีมไหนมันชนะบ้างแล้วก็ทีมนี้เราเป็นซุยฟงกับอันนี้ก็น่าจะพอมีโอกาสมากกว่าเดิมอยู่ อันนี้เป็นอันเนี้ยแพ้อยู่แล้วอันนี้ อ่ารอบเมื่อกี้ทีมสุดท้ายเราชนะเนาะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ามันจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยที่หนึ่งอยู่แค่เอื้อมเอง มันต้องได้สิวะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูหนึ่งถึงสองทีมแรกก่อนนะถ้าหนึ่งถึงสองทีมแรกเราชนะอ่าต้องดูครึ่งต่อครึ่งอ่ะสามทีมแรกเราถ้ามีชนะสักสองในสองในสามเงี้ยก็ยังพอมีโอกาสอยู่ อ่าลองดู อันนี้ลองลองปรับทีมดูแล้วนะถ้าแพ้อีกก็น่าจะต้องปรับแบบเยอะอยู่ เฮ้ยแต่จริงๆเมื่อกี้ทีม combo เลือดไหลมันแรงมากเลยนะ แล้วทีมแม่งถึกด้วยนะตีไม่ตายด้วยขนาดตัว damage สามตัวเลยนะ เอ่อถึง ไวอีโกะไม่ใช่ตัว damage ก็จริงแหละแต่ว่ามันช่วย debuff นั้นเพราะผมใส่เป็นทางด้านของร่างเศษเสี้ยวกับลดเกาะ อันนี้ก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะ หนาจัดเลย อ่าลองดู จะไหวหรือเปล่า เอาจริงถ้าผมปั้นสตาร์กด้วยนะ ก็น่าจะได้ประมาณนั้นแหละ damage มันแบบแรงแบบแรงมากๆนะเมื่อกี้ดูจากสภาพแล้วคือแบบอ่ะเมื่อกี้คือหอเต่านะ หอเต่าเลยนะเว้ย หอเต่าเลเวลตันน่ะ เด้งเลือดไม่ไหวอ่ะ ขนาดมีเนลมีอะไรพวกนี้ด้วยนะ เนลคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ย เด้งไม่ไหวนะ damage แม่งแบบเวอร์วังมากอ่ะ แรงแบบแรงเหี้ยๆเลย
私があなたを守ってみせます。
อันนี้สามตัวหลักเราใช้ ulti ไม่ได้ โอเค ต้องรอลุ้นน่ะ แต่นี่ไอเซนมันใช้ ulti ได้ turn หน้า แต่ก็น่าจะแค่ตัวเดียวแหละนะดูจากสภาพ ไอเซนแล้วก็ไฮเนโกะ อ่ะลองดู ปั๊บปั๊บปั๊บ ที่จริงควรจะใบ้ไฮเนโกะนะ ตัน ไม่ตัน ก็จะมีสองตัวใช้ ulti ได้ อันนี้น่าจะพอตึงอยู่นะ ขนาด ขนาดทีมหลักเรานะ อีกทีมนึงอ่ะ มันไม่ใช่ทีมหลักคู่ต่อสู้ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างตึง แต่จริงๆผมว่า เอ่อ เวลาเราตีกันอย่างเงี้ย มันควรจะดูที่ประมาณ turn สามขึ้นไป เพราะว่าตั้งแต่ turn หนึ่ง turn สองอ่ะ ทีมมันจะค่อนข้างถึกอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะได้ buff ด้วย โอ้นี่ติด stun ด้วย เฮ้ย แม่งตีแรงจังอ่ะ เหี้ยเนวคิดมาตายเลยอ่ะ แรงจัดเลย อ่ะแล้วซันเป็นอะไรกันวะนะซัน เอ้าซันโดน stun จากใครวะ อ้าผมว่าอันนี้น่าจะลำบากว่ะ เห็นไหมแพ้อีกแล้วอ่ะขนาดไอ้นี่ขนาดทีมหลักอยู่นะเนี่ย ไอทีมนี้ก็ไม่ชนะหรอกทีมผมเนี่ย กดข้ามไป ตอนแรกกะจะบอกเลยนะ โอ้ไอเชียทีมนี้ก็ไม่ชนะ <laughs> ทีมนี้ก็ทีมปล่อยไก่เหมือนกัน โอเค มาเดี๋ยวเราต้องดูสามเอ้ยสามทีมหลักก็ไม่ได้ดิ สามทีมหลังก็ไม่ได้นะ เรามีทีมที่เจอชิรายุกิอีก สามในสี่ อืมเนี่ยเราแพ้ทีมชิรายุกิ เราชนะทีม ทีมนี้เราชนะสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดเราชนะ อ่ะสี่ห้าเจ็ดชนะ เดี๋ยวขอดูทีมใหม่นะ เมื่อกี้สี่ห้าเจ็ดชนะ อ่ะสี่ห้าเจ็ดเก็บไว้ สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดเดี๋ยวนะสี่ห้าเจ็ดแปลว่าหนึ่งสองสาม เบียคุยะ อันนี้มันไม่มีเด้งเลือดเฉพาะทาง ผมว่านี้น่าจะ work อยู่นะ เราเอาทีมหนึ่งไว้นี่ อ่าเดี๋ยวเป็นประมาณนี้ เราก็จะมีโอกาสชนะคือสามสี่ห้าเจ็ด ถ้าสี่ห้าเจ็ดมันยังชนะอยู่นะ ผมว่าทีมสามผมก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน เดี๋ยวทีมหนึ่งกับทีมสองผมขอกดข้ามนะ ผมจะลุ้นที่ทีมที่สาม ถ้าทีมที่สามผมชนะ ทีมสี่ห้าหก อ่าสี่ห้าเจ็ดผมก็มีโอกาสชนะ อ่านี่เราปล่อยไปก่อนนะ เพราะนี้ทีมเราเป็นทีมปล่อยไก่ เราไม่ชนะอยู่แล้วนี้ อันนี้ก็ทีมปล่อยไก่ อ่าเออ นี่จะเป็นทีมนี้ เพราะว่าเนี่ยมันมีเด้งเลือดจากหออย่างเดียว มันไม่มีเด้งเลือดจากตัวละคร พอพอมีหวังอยู่นะ นอกจากว่าซันหนุ่มมันจะปาดเราทีเดียวหายนะ เอ้ยไม่ใช่ซันหนุ่มมันไม่มีซันหนุ่มนี่หว่า มีเบียร์คุยะ โอเคแต่ติดใบสวย เอ้ยนี่ชนะอยู่นะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ตายเลยอะยังถึกเลย แต่ว่าติดใบไปสองตัว ก็ก็ถือว่ามีโอกาสอะมันมีโอกาสชนะอยู่นะ ถ้าเป็นก่อนนั้นเนี่ยแม่งไม่มีเลยอะ ลองดูลองดู จัดไป ปั๊บปั๊บ
仲間の命を救う俺の言葉などいらん。
อืมอืม อ่ะ ปั๊บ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  อันนี้เราไงเราก็ไม่น่าจะถึงตายหรอก turn เนี้ยแต่ turn หน้าไม่แน่นะ แต่คีระเราไม่ได้ปั้นลงทีมหลักอะดิคีระเราไม่ได้ปั้นแบบสี่ดาวอะคีระแค่สามดาวเองนะแล้วก็โซไม่ได้อะไรแน่นขนาดนั้น
今度私があなたを守ってみせる。
สามตัวโอ้โหแล้วชิรายุกิน่าจะโดนซีซีเนี่ยโดนใบโดนอะไร ไม่แต่ว่ามีอันนี้ฮิวอยู่แต่ว่าโอ้โหมัน ulti ได้สองตัวไงมันลูเคียกับ ลูเคียกับเบียคุยะ เอ้ยแต่ว่ามันเป็น turn ที่สองอยู่นี่ ทีมเราน่าจะพอพอไหวอยู่หรอกนะ โหยังแม่งไม่ตายเลยยังถึกเลยอะ
どうだ、黒川。
อะลูเคียคีระดูเอาเอ้ย ลูเคียกับเบียคุยะ อ่ะมาดูกันเรามีเด้งเลือดจากตัวอื่นอีกแล้วก็มีจากหออีกไม่แน่ใจจะตายเปล่านะ ก็เกือบเกือบอยู่ เอ้ยเออเคียคีระแดนตี เอ้ยแต่ว่าโอเคคีระมันตีใส่เราเสร็จปุ๊บสามตัวหลังแล้วแดนตีเลย <laughs> เอ้ยแล้วนี้ก็เอ่อพอ turn ที่สามก็จะหมด หมด buff หอคอยละมาดูกันว่ามันจะ ตายหรือเปล่าถ้ามันไม่ตายทีมผมอ่ะน่าจะลำบาก
あなたを守ってみせる。
<laughs> ถ้ามันไม่ตายทีมกูนี่น่าจะลำบากเลย มา
見くびられたもの。
จัดไปจัดไป โอ้นี้ขนาดถ้าให้ดูทุกถ้าให้ดูทุกแมตช์เนี่ย นานนานแบบนานมาก อันนี้แค่ดูแค่บางแมตช์นี่ยังนานเลยอะ อ่ะลองดู ที่เหลือต้อง อยู่ที่ซันแล้วแหละ มันก็เด้งเลือดเยอะอยู่เนี่ย ขอสามตัวหลังตายไปเลยเบียร์คุยะตายตายไป ไอ้เฮียแม่งตายแค่สองตัวเองแล้ว เออแล้วตัวที่ตายเป็นป้าเลสึทีนี้แม่งก็ถึกขึ้นอีกอะ จะรอดไหมล่ะนี่ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ มีโอกาสตายสูงมากอะ โอ้โหคีระคีระแม่งยังแรงเลยอะ คีระแม่ง skill แรงมากไอ้เหี้ยมันโอ้โหแล้วดูโอ้กูกดข้ามเลย อ้าตายตายหมด แตกหมดเลยโอ้หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยอะไรเนี่ย มันเก่งยังอะ ทีม ทีมหนึ่งเราก็ฆ่ามันไม่ได้เดี๋ยวนะ ทีมล่างสุดเนี่ยฆ่าได้อยู่แล้ว ไอทีมชิรายุกิเนี่ย ชิรายุกิแล้วก็สามตัวหน้าเนี่ย แนวหน้าถึกเนี่ย ผมไม่อยากจะสู้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาทีมกากเราไปถูกละ ทีมนี้มันก็มีโอกาส ทีมเนี้ยมันก็ชนะ เมื่อกี้มันชนะสองใน สองในห้า ไอ้สองต่อห้า แปลว่ามันต้องมีทีมไหนที่แพ้อีก แต่ว่ามันก็ยังพอมีโอกาสนะ อันนี้มันเก่งเกินบางที ผมว่าเราควรจะเอาไว้ทีมเนี้ยเหมือนเดิม แล้วเราก็ตีไอ้ไอ้พวกเหี้ยนี้ให้ตาย อ่ะเดี๋ยวจะกดแล้วแบบกดข้ามเลยนะ ขอที่หนึ่ง อยากลุ้นว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตีแล้วกดข้ามเลย ถ้าไม่ได้ก็กดใหม่กดใหม่เรื่อยๆตีจนกว่ามันจะชนะ ตั๋วมีเยอะเว้ย พอดีตั๋วมีเยอะ เออ นั่นแหละ กดข้ามปุ๊บชนะเลยว่ะ ก็จะชนะเป็นทางด้านของทีมสองเห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวนะทีมสอง เออทีมสองถูกละ พอเรากดไอ้สามตัวเนี้ยได้อะ เอ่อ ตัวเลือดไหลสามตัวมันได้เราก็จะชนะง่ายหน่อย แล้วก็ทีมนี้ก็ชนะ โอเค อย่างน้อยก็ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งของซีซั่นให้มันชื่นใจหน่อยครับน้องๆ แคปไว้เลย แคปไปทำปกเลย มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร ที่อ่าอันดับ top top เขาใช้กันนะว่ามันจะ work อ่าว่ามันจะมีตัวไหนอะไรบ้างนะ เพราะว่าซีซั่นนี้เรายังไม่ได้กดมาให้ดูเนาะ โอเค เริ่มจากตัวละครของกูกดไม่ได้ โอเค ของผมก็คงจะเห็นบ่อยแล้วแหละ มาเดี๋ยวดูจากคนอื่นแล้วกัน อ่ะ กดไม่ติด อ่ะ คนแรกจะเป็นของคุณโฮปนะนี่ ช่อง YouTube ก็จะมีเนี่ยตามนี้เลยนะ ก็นั่นแหละ ผมขี้เกียจขึ้นเครดิตให้แล้วกันนะ ก็ตามนี้เป็นต่างชาติหน้านี้ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน ตัวละครกับโซก็จะมีประมาณนี้ที่เขาใช้ก็จะไม่พูดแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะสไลด์ไปเรื่อย ประมาณนี้นี่ ก็อันไหนที่ใครแบบยังไม่รู้ว่าตัวละครไหนควรใส่โซอะไรยังไงนะ ก็สามารถเอาไป adapt ใช้กับ ไอ ดี ตัวเองได้นี่ อันนี้จะเป็นทีมแบบทีมเหมือนทีมทีมแจก อ่า ทีมแจกแต้ม เพราะทีมหลักๆอ่ะ มันก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ <laughs> พอทีมหลักๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือใส่โซเต็มๆ แล้วก็ดาวเยอะๆหน่อยนะอย่างนี้นะ อ่า นี่ประมาณนี้ทีมหลักๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ใน top top ของเกมของเซิร์ฟเราอยู่เหมือนกันนะ เซิร์ฟซีอยู่เนี่ย ไฮโกะเจ็ดดาวนะ โคตร โคตรเอา เจ็ดดาว ดุมาก อันนี้ก็จะเป็นทีมปล่อยไก่นะนี่ อันนี้จะเป็นอีกทีมหนึ่งนี่ ซุยฟงนี่ โซอาชูล่ากับโซ ชื่ออะไรนะ โอไมดะนี่ แรงๆไปนี่ โคตรเอา โอเค มาต่อไปจะเป็นคุณทันจิโร่นะ อันนี้ก็จะเป็นคน ถ้าจะไม่ผิดเป็น อ่า นี่เป็นคนไทยนี่ คนไทยนี่จะเป็นช่องลุงหยกนะ นี่ผมก็ไปกดติดตามมาอยู่ก็นั่นแหละ ตาม ตาม เนี่ย ตามช่องเขาเลยนะ ก็พิมพ์แล้วก็นั่นแหละ ถ้าพิมพ์ ถ้าสมมุติเราพิมพ์ชื่อช่องอย่างเงี้ย พิมพ์ชื่อช่องอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ขึ้น พิมพ์ชื่อช่องแล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยเกม Bleach นะ Bleach Eternal Soul หรืออะไรเงี้ย มันจะขึ้นให้แล้วกันนะ ประมาณนี้ โอเค ตัวละครอะไรก็เป็นประมาณนี้ อ่า ไอหมวกอันเนี้ย ไอ ดี ผมไม่มี เพราะว่า ไอตอนที่กิจกรรมฮาโลวีนของเนมฮาโลวีนเข้าอ่ะ ตอนนั้นผมไปเที่ยว แล้วเงินก็คือเอาไปเที่ยวหมดแล้ว ก็คือไม่ได้เติม อันนี้ก็คือเสียดายหน่อย โอเคมาของก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่วนมากก็ตัวละครมันก็จะอ่าไม่ค่อยจะต่างกันมากนะ มันจะมีแบบตัวที่แบบเป็นหน้าเดิมๆเยอะๆหน่อยนะที่แบบปั้นอ่าเขาเรียกอะไรหนึ่งในสี่สิบ สี่สิบสองตัว เพราะเจ็ดทีมใช่ไหมเจ็ดหกสี่ใช่ไหมเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเออถูกละน่าจะถูกนะคณิตศาสตร์ไม่น่าจะตก เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองถูกแล้วแหละ นี่ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกไปนะว่าตัวละครของพวกเรามันควรจะปั้นประมาณสักสี่สิบสองตัวได้ อันนี้ก็จะเป็นคุณลุงนี่ uncle ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด uncle uncle น่าจะเป็นคนไทยนะนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่จะเป็นประมาณนี้ ตัวละครแบบโอ้โหแม่งยังดุมากอะ ดาวเยอะไปไหนเนี่ย ดุแบบดุจัดๆเลย พลังก็สิบหกล้านกว่าๆนะอันนี้ ดุมาก ดูดิ ของแบบอย่างแน่นอะโซคือแบบ เนี่ย เอาจริงผมอยากสะสมโซ อยากสะสมโซแบบ โซอีเวนต์อะอย่างน้อยเก็บมาตัวละอ่าอีเวนต์ละหนึ่งอีเวนต์ละอันเงี้ยปกติอีเวนต์หนึ่งมันจะมาประมาณสองโซใช่ไหมนอกจากไอ้การันตีสองร้อยยี่สิบครั้งอะมันจะมีให้แลกประมาณสองอัน ใจจริงอะตอนเริ่มเล่นเกมอะ ตอนแบบตั้งแต่ปีก่อนอะอยากเก็บให้มันครบ แต่พอตั้งแต่เนมฮาโลวีนแล้วแบบเราไม่ได้เก็บอะก็คือแบบก็แบบโอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนไอดีกูด่างพอยอะ <laughs> เอาจริงมันด่างพอยตั้งแต่ตอนต้นต้น ต้นเกมที่เปิดใหม่ๆที่มันจะมีให้เติมอยู่สองโซอะโซทองกับโซม่วงอะที่แบบโซเพื่อเพิ่มเลือดอะโซเลือดอะ โซนั้นคือแบบตอนต้นนั้นแพงมากนะประมาณโซม่วงพันหนึ่งกับโซทองประมาณสองสามพันประมาณเนี้ย คือแบบนั่นแหละมันเราก็ไอดีเราก็เริ่มด่างพอยของไม่ครบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ <laughs> ก็เลยแบบเออไอ้เหี้ยช่างหัวแม่งเถอะถ้ากูจะเก็บครบทุกอันเนี่ยกูหมดเพิ่มอีกแบบ อีกหลายหมื่นมากนะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบเอ้ยเหี้ยปล่อยเถอะไหนๆมันก็ไม่ครบแล้วก็ช่างแม่งเถอะ ไม่ครบก็ไม่ตายหรอกนะ เอาจริงผมว่าคนที่ผมเปิดเปิดให้ดูเนี่ยเขาน่าจะมีโซโซแรๆที่ผมบอกนะ เนี่ยมันจะมีโซของฮาโลวีนจะมีโซหมวกกับโซเนี่ยที่ผมไม่มีสองอัน เอ่อเมื่อกี้เราเปิดใครวะเนี่ยเปิดคนนี้ใช่ไหม ใช่ปะเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อไม่ใช่คนนี้ไม่ได้เปิดโอเค อ่ะจะเป็นประมาณนี้ของ เดี๋ยวดูประมาณสิบคนแล้วกันนะ จะได้แบบไปปรับใช้แล้วกันนี่ชินจิจะเป็นสายรถฟูรี่นี่ แจมๆไป เออจริงหลายๆคนเขามีโซเยอะมากนะแบบท็อปๆเนี่ย นะดูดิ เยอะมาก แล้วจริงผมอยากได้กรอบแบบนี้บ้างอ่ะไอ้เหี้ยวันนี้ก็แพ้อ่ะไม่ชนะกูยังไม่เคยได้กรอบเลยอ่ะ มาอันดับเจ็ด เอ่อยังไม่เคยได้กรอบแชมป์กับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยอ่ะ ซิงเป็ดเลย วันนี้ก็แพ้อีกนะ เฮ้ยเนาะต้องเติมเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ย แล้วจริงๆเซิร์ฟต้นๆตอนเนี้ยมันก็เจอแต่พวกพวกเก่งๆไง มันก็เลยแบบลำบากหน่อย ถ้าเป็นแบบเซิร์ฟท้ายๆอาจจะแบบมันอาจจะจับคู่กับท้ายๆหน่อย มันอาจจะแบบถ้าสมมติเราไปเติมหนักๆตอนตอนเนี่ยเซิร์ฟท้ายๆอ่ะมันอาจจะแบบเป็น top ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคต่อไปจะเป็นคุณแก๊ปนะนี่ แก๊ปมาวิน ติดทีโลกเออ นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ ยังไม่เห็นโซแลเลยว่ะ ใครมันมันน่าจะมีคนมีอยู่นะ มันมีแหละนะ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ในตัวตัวหลักๆไงสี่สิบสองตัว เนี่ยเปิดมาจะสิบคนเลยไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ อันนี้ สตาร์ค นี่ประมาณนี้ ตัวละครแน่นจัด ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาคร่าวๆสิบคน เก้าคน สิบคนประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไป ไอ้เหี้ยแม่งแพ้เนี่ย แพ้แบบ ผมแพ้รอบไหนเนี่ย รอบ รอบสี่คนเหรอ ใช่ไหม รอบสี่คน แพ้คนนี้ speed ผมเยอะกว่านะ แต่ว่าตัวละครผมไม่แน่นเท่าเขา speed ผมเยอะกว่าเขาอ่ะ ประมาณไม่ถึงหลักร้อย แต่ว่าตัวละครเขาแน่นกว่าไง เนี่ย อย่างเนี่ยไฮเนโกะหกดาว เอ่อ เบียคุยะหกดาว แล้วก็ซุยฟงเนี่ยก็หกดาว เนี่ยตัวละครเขาแน่นกว่านะ เนี่ยเนวสามหกหกดาว คิระหกดาว โนเอลอีกหกดาว อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวละครมันค่อนข้างแน่นกว่านะเนี่ยเนี่ย เอ่อ เนลคิดหกดาวหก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 เยอะหมดเนี่ย ก็คือแบบนั่นแหละแพ้ตรงตัวละครนะ เพราะตัวละครของผมส่วนใหญ่ก็คือห้าดาวนะ เออ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเค ก็นั่นแหละ ก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม